สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการดับ ตัวฟอกกี้นะครับ ตัวที่ฉีดน้ำนะครับ ก็คือเราจะไปทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ จากตัวลายเส้นที่เราจะดับขึ้นมาเป็น เส้นเส้นเดียวนะครับ เอาไปทำเป็นแบบสกรีนสีเดียวบนกล่องสินค้าก็ได้นะครับ เราจะเป็นพื้นฐานในการแบบว่าวาดรูป ในตัวสินค้านะครับ อันนี้เราก็อันดับแรกจับให้ตรงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเราจับให้ตรงเวลาที่เราวาดอย่างตัวถังเนี่ย พอเราวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมันจะง่ายกว่านะครับแล้วก็จะ ปรับให้มันให้มันได้เหลี่ยมก่อน นะครับ อ่าพอได้เหลี่ยมแล้วเราก็ ล็อกล็อกตัวเช็คไว้เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนไหวนะครับเวลาที่เราลากไปมา อันดับแรกเราก็วาดรูป สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นขอบ ขอบของตัวถังนะครับ อ่า convert to curve แล้วก็ ดาบโค้งนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งแล้วก็ดึงลงมา แล้วก็ดึงขอบนี้ให้ มันตรงกับขอบของ ตัว ฟอกกี้นะครับ แล้วก็ ด้านบนเราก็ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ ดัดให้มันเข้าโค้งกับที่ลูกขวด อย่างนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็ตัวฐานต่อไปนะครับ อันนี้เราก็ จะลง ลงสีให้เห็นว่า ตัวส่วนนี้เราดาบแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เราก็ ดาบขึ้นมาเป็นชั้นนะครับ ใช้ เบเซียเนี่ยครับ กดตรงนี้ เราจะดูที่ที่ขอบมันนะครับ ส่วนตรงนี้เราดับดับล้นหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้ตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวตัดเข้าไปที่ตัวมัน ตรงนี้เราคลิก แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นเส้นโค้งให้หมด มองเห็นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวแบบ โค้งๆนะครับ เราจะวาดแยกออกจากกันเลย พอ แล้วเราก็จะใช้ ตัวนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปตรงๆ แล้วก็ตัดตัวนี้ เราก็จะได้จุดเชื่อมเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้เราก็เหมือนกันก็คือทำเป็น บล็อกๆเป็นช่วงๆ เวลาที่เราทำเป็นบล็อกเป็นช่วงๆเนี่ยมันก็ จะทำให้เรา แยกออกเป็นชิ้นๆได้นะครับ ตัวนี้จะดูดูว่าขอบขอบขวดเขามีลักษณะแบบ โค้งลงมา แล้วก็มีเส้นตรงกลาง นี่ตรงนี้นะครับเราก็ดึง ตัวนี้เราเป็นตัวโค้งแล้วนะครับ ให้ตัวนี้มันขึ้นมาหนึ่งแล้วตรงนี้ก็ เป็นฝาขอบ ขอบฝานะครับ นี้นะครับแล้วเราก็ ตัวนี้เราก็ดึงขึ้นไปเป็นฝาอีกทีหนึ่งนะจากตัวนี้เป็นเป็นฝา แต่แล้วมันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตัวไหนที่เหมือนกันเราก็ใช้วิธี copy ลงมาเลย อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัว แล้วตรงนี้เราก็ ดาบเป็นชิ้นอย่างนี้ คือทำเป็นช่วงๆนะครับ เนี่ยถ้าเราถ้าเราเอาบองผิดอย่างนี้นะครับ เราดึงออกไป เห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนขวด แล้วก็มีช่วงช่วงย่อยตรงนี้นะครับมันแยกกันไปแยกเป็นชิ้นๆกันไปนะครับ เราก็ขึ้นมาถึงคอด้านบนละทีนี้เราก็ วาดหัว วาดหัวแล้วก็จับจับตัวฐานไว้สักตัวหนึ่งก่อน จับเปลือกนอกของมันไว้ ตรงนี้ก็อาจจะต้องทำเป็นชั้นสองชั้นนะครับ อย่างนี้นะครับเราได้ตัวชิ้นแล้วเราก็ ดับตัวไหน ตัวนี้มันมันทึบมันไม่ทะลุนะครับ เราอาจจะสร้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น contour เอา contour inside ให้มันเป็นร่องนี้นะครับ แล้วเบรก ต้องจับให้โดนตัว contour นะ เบรกเบรกแยกเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้เจาะไปตัวนี้ คอมไบเจาะไปนะครับแล้วก็ เส้นนี้เราก็ ดาบขึ้นมา อันนี้เราจะเจาะ ก็จริงๆก็ ไม่ต้องเจาะเพราะว่าเอ้ยต้องเจาะต้องเจาะแต่ว่า มันยึดทำไว้เป็นตัวฐานใช่ไหมครับ เท่ากับว่าตัวนี้จะเป็นตัว ที่เรียกว่า เจาะลงไปนะครับไม่ให้เห็นตัวฐานมัน ทีนี้เราก็ต้องมาคิดดูว่าจะเอาตัวฐานยังไงครับเดี๋ยวเราวาดชิ้นส่วนดู อย่างเงี้ยมันต้องมีมีตัดฐานกันเองนะครับ เพราะถ้าเราคือระหว่างชิ้นมันต้องมีรอย รอยต่อระหว่างกันนะครับ ตัวนี้เลยเราต้องแบบว่า อืมมันก็งงนิดนึงนะครับ ต้องต้องเอาฐานตัวนี้คุมคุมตัวนี้ไปเลย ย่อย่อลงนิดนึงดีกว่า เออจริงๆเราต้องเอาตัวนี้มาเชื่อม มาเชื่อมแล้วเดี๋ยวมาตัด ตัวนี้มาเชื่อมกับตัวนี้นะครับสองตัวนี้มาเชื่อมกัน แล้วก็คอมไบเจาะตัวนี้ นี่อย่างนี้นะครับมันจะกลายเป็นเป็นตัวเส้นที่ถูกต้องนะ เดี๋ยวผมลองยกออกไปให้ดูนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ามันเบ้าลงไปมองเห็นว่าแบบสารมันเบ้าลงไปนะครับ ต่อไปแล้วก็ ทำตัวนี้อีกที อันนี้ผมดาบแบบคร่าวๆให้ดูนะครับแต่ว่าเราพอเราไปดาบจริงแล้วเราต้องเก็บพวกรายละเอียดพวกนี้ให้สวยงาม ต้องให้ระยะช่องไฟมันเข้าโค้งให้สวยงามนะ แล้วก็ ตัวนี้ตรงกลางนี้เราก็ไม่ต้องทำเราก็วาดตัวหัวเลย ให้มีเว้าเข้าไปด้วย อืมตอนนี้เราดาบล้นเข้ามานะดาบล้นเข้ามาในตัว ตัวถัง แล้วก็ตัวนี้ก็ เอาใช้ตัวนี้นะครับ Copy ขยายขึ้นมา เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีก่อนนะ ขยายนิดหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดให้ให้ตรงนี้มาตัด หน้าตัดหลังก็จะเป็นเป็นชิ้นอย่างนี้ นะครับไม่มีช่องไฟที่ห่างก็เท่ากัน แล้วตัวนี้เราก็ ดับ ดับกินเข้าไปในเนื้อเนื้อสัตว์นี่ครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ ตัด นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ ตัด อืมอย่างนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่จะต้องการ จะเห็นว่ามันจะมีระยะช่องไฟของมันอยู่นะครับเดี๋ยวเราลากหัว ตรงนี้รู้สึกภาพมันเปิดนิดหนึ่ง เราทำหัวให้มันตรงขึ้นไปนิดหนึ่งดีกว่า ตรงนี้มันจะโค้งไม่ค่อยสวยนะครับเราก็ ดาบล้นมาก่อน แล้วค่อยเอาเส้นโค้ง ดราฟให้เส้นโค้งมัน มันโค้งตัดทุกตัวนะครับเราก็ค่อยเอา ตรงนี้มา จับไว้แล้วก็ หน้าหน้าตัดหลังปุ๊บมันจะมันจะเท่ากันหมดนะครับ มันจะปุ๊บลงมาสวยเลยนะครับ ทีนี้เรา ลองยกออกไปดูนะครับว่าเป็นยังไง เรียบร้อยเราก็ได้เป็นตัวฟอกกี้ชีทซึ่งเราสามารถจะใช้ตัวนี้เนี่ยเอาไปทำเป็นแบบว่าสติกเกอร์หรือเป็นแบบ แบบพิมพ์กล่องนะครับโดยเราต้องมาดับ เอ่อแบบ รายละเอียดของเขาให้สวยงามอีกทีหนึ่งนะครับลองทำมาดูนะครับไม่ยากนะครับ ขอบคุณครับ